การแข่งขันเรือหัวใบ้ท้ายบอดนะครับสองคนนะฮะคนที่เป็นคนพายจะต้องผูกตาส่วนคนที่อยู่ข้างหน้าบอกทางซ้ายขวา
สองหนึ่งไป บอกทางเฮ้ย เฮ้ยบอกทาง ไปไปไหน เห็นรางวัลอยู่กับมือเอาแล้วเอ้ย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  เป็นกับเพชรลา
และแน่นอนค่ะหลังจากที่พี่สำรินแกเคลียร์คลองไว้ให้เราเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็จะทำการแข่งขันเรือหัวใบ้ท้ายบอดกันนะคะ
โสภีกับเล็ก พี่สำราญกับพี่นุบ้านลาด ผู้พัน ยงยุทธ
เห็นนะคะว่าคณะกรรมการเขามีรางวัลเป็นแบงค์ห้าร้อยนะคะ
ว่ากรรมการจะตกน้ำ
<laughs> อ่าในแต่ละรอบนะคะใครที่ชนะเข้าก่อนก็สามารถคว้าเงินได้ก่อนเท่านั้นยังไม่พอค่ะยังเอาผู้ชนะมาชิงชนะเลิศกันด้วยโอ้โห
คนที่เป็นคนพาย จะต้องผูกตาปิดตาไว้ ส่วนคนที่อยู่ข้างหน้าบอกทางซ้ายขวา แล้วเป็นคน คอยดึงรางวัลนะครับ เรือจุดสตาร์ทไปถึงฝั่งโน้นแล้วหันกลับมาฝั่งนี้แล้วก็มาดึงรางวัลนี้คู่แรกเป็นผู้พันยงยุทธกับผู้พันต้องนะครับเชิญครับ ผู้พันต้องครับอ้าวโอ้ยโอ้โอ้โอ้เชิญครับเชิญครับ อ่า คนพายต้องปิดตานะฮะ ไม้พายจะอยู่ที่คนปิดตาครับผูกตานะครับอย่าผูกคอนะครับท่านผู้พันครับเดี๋ยวหายใจไม่ออกครับ ครับผมผูกจมูกก็ไม่ได้ครับอ้าวคู่ที่สอง วิบัลลาดและโสภาตลิ่งชันครับ ผ้าปิดตา ใครเป็นคนพายใครบอกทางว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ยถามจริง <laughs> เออ โอ้ห่วงลูกสาวบอกพญายแหวง เออเอานั่งพื้นเลยนั่งพื้นเลย นั่งกับพื้นเออ
สองหนึ่งไป เอาละครับกองเชียร์ไปแล้วครับอ้าวเอาบอกทางเฮ้ย เฮ้ยบอกทาง เอ้ยบอกทางด้วย เออ เอาบอกทางเฮ้ยกองเชียร์อยู่ไหนกองกองเอากองมาตีเชียร์ด้วยเออเอาเอาตอนนี้นะครับผู้พันต้องกับผู้พันยงยุทธนำอยู่นะฮะส่วนวิบ้านลาดกับโสภาครับหมุนติ้วติ้วอยู่กลางคลองเนี่ยฮะ อ่า อ่าบอกกันเองนะครับจะไปซ้ายจะไปขวานะฮะเพราะว่าคนพายเนี่ยมองไม่เห็นครับเออคนที่อยู่ข้างหน้าจะมองเห็นเอาเอา ผมว่า โอ้ยลำบากลำบนนะครับชีวิตมันต้องลำบากแบบนี้นะฮะเออไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับอ้าว เฮ้ยครับอ้าว เฮ้ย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 กรรมการดูด้วยเฮ้ยตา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 ยโอ้ย
เรือล่มเรือล่ม
โอ้ อ้าวนี่ นี่วันไล่กับโสภา เฮ้ยจะพายขึ้นไปบนบกทำไม เอ้ยจะพายขึ้นไปบนบกทำไม อ้าว อ้าวตกเรือแล้วก็สามารถขึ้นเรือนะครับขึ้นเรือแล้วก็พายต่อได้นะครับ โอ้ย ลำบากเออ งานนี้
โอ้ยล่มไปหนึ่งลำแล้วค่ะผู้พันทองกับผู้พันยงยุทธ
โอ้ อ้าว นี่
เอานะ
นี่ โสภายังอยู่นะครับแต่ว่าไม่ไปไหนเออยังอยู่ไม่ไปไหนนะครับอยู่แถวแถวริมคลองนะฮะ ส่วนผู้พันต้องผู้พันยงยุทธเรือได้ล่มไปแล้วครับ เออ เอาเอา เฮ้ยไปมันถึงอย่าเพิ่งกลับ เหนื่อยเออ
จะไปไหน
บอกทางยังไง
จะไปไหนอะ
เฮ้ยบอกทางยังไง เฮ้ย บอกทางยังไงครับ โอ้โห
โอ๊ย
ลำบาก
โอ๊ย
โอ้ยลำบาก
โอ๊ยอันนี้ก็กลัวเรือ
เออ โอ้โห ค่อยๆบอกกันได้ไหมฮะโอ้ย เออเหนื่อยคณะกรรมการต้องไปกู้เรือครับเอาเอาค่อยๆนะครับ
อ้าว เอาละค่ะเรากู้เรือขึ้นมานะคะ
สามวันจะถึงเป้าหมายไหมฮะ
อันนี้เป็นเรือของผู้พันต้องกับผู้พันยงยุทธนะคะ
เอ่อวิบ้านไร่กับโสภาครับพายเรือได้เรียบร้อยดีนะครับแต่ไม่ไปไหนครับ
ล้มไปเรียบร้อยเทน้ำออกก่อน อ่าเทน้ำออกเรียบร้อย
อ่า สามพี่นุบอกว่าสามชั่วโมงก็ไม่ได้นะครับเงินห้าร้อยบาท น่าจะแข่งกันถึงเที่ยงคืนนะครับกว่าจะได้รางวัลที่หนึ่ง โอ้ยตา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 ย อ่า หมุนอีกแล้ว อันนี้เขามันสะท้อนให้เห็นว่าเป็นการพูดคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ อ่า คนเราเนี่ยถ้าคุยกันรู้เรื่องมันต้องถึงครับเป้าหมาย มันจะวนอยู่อย่างนั้นได้ยังไง โอ้ยตายตายตายคนบอกทางครับ อ้าวบอกทางให้รู้เรื่อง ถอยหลัง โอ้ยผมว่าเงินรางวัลไม่พอซื้อยาฆ่า ยาแก้เจ็บคอแน่เลย เอ่อแต่ใกล้แล้วนะฮะวิบ้านลาดกับโสภาใกล้แล้วนะใกล้เป้าหมายแล้วนะครับเอายื่นขวดให้ก็ได้นะฮะคณะกรรมการ
อ้าว มาแล้วค่ะเดี๋ยวได้แล้ว
ด้วยความเมตตาสงสารครับเอาอีกแล้วเข้าฝั่งอีกแล้ว เอ้ยทำไมเข้าฝั่งตลอดเวลา
ได้แล้วค่ะ
เอาละครับดูความพยายามของโสภากับวิบ้านลาดนะฮะ
ได้ขวดแล้วได้ขวดแล้ว
พวกเรากองเชียร์กลับไปนอนก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ อ่าอ่าอ่าช่วยช่วยช่วยอ่า
อ้าวพี่วิกับพี่พาได้ขวดแล้วนะคะแล้วกลับแล้วแล้วแล้ว
นะฮะ เออ
กลับเลยกลับเลย
เออ ไร้คู่แข่งครับแต่ว่ามาให้ถึงเป้าหมายแบบเรือไม่ล่มนะฮะ
กลับเลย
ถ้าล่มนี่ก็ถือว่าไม่ได้นะครับเอาขวดเฮ้ยขวดหลุดมือ เออ ขวดหลุดมือ เอ้ยไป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  ไปไป เออเอาขวดมาให้ด้วยเอาขวดมาให้
อุ้ยจะล่มแล้วจะล่มแล้ว เรือจะล่มเรือจะล่ม การการ เรือล่มแล้ว
กรรมการ
เรือล่มเรือล่ม
กรรมการ กรรมการ โอ้ยไม่ไหว เอ้ยกรรมการช่วยด้วยโอ้ยฟาวทั้งคู่ครับโอ้ยตายตายตายเฮ้ยมีมาลาอยู่ไหนเอ้ยยังอยู่ยังอยู่อยู่โอ้ยตายตายตาย
สรุปว่า
สรุปว่าขำมากฮะ
ฟาวทั้งคู่
ฟาวทั้งคู่ครับเพราะว่าเรือล่มนะครับเรือล่มในหนองแต่เงินทองยังอยู่นะครับ เรือล่มในหนองเงินทองยังอยู่นะฮะผู้พันผู้พันเป็นยังไงบ้างครับไหน
มาสัมภาษณ์สิ
ผู้พันต้องมามาสัมภาษณ์หน่อยครับมาสัมภาษณ์หน่อยฮะ
มันยากหรือมันง่ายยังไงคะ
ไม่ไม่ได้ฟังเลยค่ะ ฟังฟังแต่พี่โสภาเขาบอกแล้วก็ไปตามพี่โสภา
ครับผมเรือล่มเลยครับโอ้โห
ลอกลอกเรือ
ทำไมครับผู้พันยงยุทธมองมองเอ่อพายนี่มองไม่เห็นใช่ไหมฮะ ไม่เห็นเลยลำบากนะเออ
อ่าฟังนี้บ้าง
ครับผม อ่ะเป็นยังไงครับทำไมมันใกล้จะได้รางวัลแล้ว
เออใกล้จะได้รางวัลแล้วเดี๋ยวนี้น้ำเข้าน้ำเข้า น้ำเข้าเรือจมกอง
เออ แล้วคนพายเป็นยังไงคนพูดไม่เหนื่อยแต่คนพายเป็นไงฮะ
คนพายบอกอ้าวอ้าวฉันก็ฟังไม่รู้ว่าเอาอะไร ขวาหรือซ้าย
อ่าเอาละครับเงินรางวัลยังอยู่นะครับขอคู่ต่อไปเลยนะฮะเออวิธีนี้ดีเนาะกรรมการประหยัดเงินรางวัลว่ะโอ้โหล่มไปสองลำครับเทคนิคคือ ต้องค่อยๆบอกแล้วก็ค่อยๆพายอย่าจ้วงแรงนะครับถ้าจ้วงแรงเรือจะหมุนแล้วก็ บอกกันยากนะฮะ อ่าหนึ่งสองสามโอ้โห อันนี้ท่าพุ่งเหลานะฮะ ครับระหว่างที่เรารอเรือผู้แข่งเรือนะครับเราขั้นโดยการแสดงกระโดดน้ำของนักกีฬากระโดดน้ำแห่งบ้านลาดนะครับ อ่า อ่าต่อไปเมื่อกี้ที่ท่าพุ่งเหลาต่อไปเป็นท่าตีลังกาครับเชิญครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะ แต่อย่าตีใส่ ช่วงนี้เป็นการ ช่วงนี้เป็นการโอ้ยนี่ครับท่านี้นะฮะท่านี้ สุดยอดรุ่นพี่ตัวจริงเดี๋ยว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 อ่า ระวังกางเกงหลุดด้วย เออโอ้ เออโอ้ ย
เออเอาละครับปิดการแสดงโชว์ชั่วคราวนะฮะตอนนี้ การแข่งเรือคู่ที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วด้วยความระทึกใจนะครับของปูปลานะฮะที่อยู่ข้างล่างอ่ะนักกีฬาคู่แรกนะครับที่เพิ่งจะลงน้ำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องปายนครชัยศรี และพี่ตุ๊กเพชรบุรี พร้อมนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนั่งรอตั้งแต่เมื่อวานนี้จนเหี่ยวแล้วนะฮะพี่นุบ้านลาดครับ และคุณสำราญเล่าขวานพร้อมแล้วให้สัญญาณ สามสองหนึ่งไป
เอาละฮะเรือชนกันเกยกัน เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ อ้าวอ้าว อ้าว แต่ปัญหาคือจะไปหยิบขวดน้ำได้ยังไงครับ อ้าวกลับบ้านดีกว่าเออกลับบ้านดีกว่าจะพายถอยหลังหรือสำราญครับ เฮ้ยลูกบ้านลาดกับสำราญครับ ไปถึงเป้าหมายแล้วครับหยิบขวดได้แล้วครับท่านผู้ชมหยิบขวดได้แล้วครับเอา โนบ้านลาดหยิบขวดได้แล้วกำลังจะกลับหัวเรือยูเทิร์นมาครับ ส่วนตุ๊กกับปายครับวนเวียนอยู่กลางคลองกลางคืนเอาอีกแล้วครับ อ๋อ จะกลับบ้านท่าเดียวเลยนะฮะ เอาละครับ อ้าวบังอ้าวนุบ้านลาดจำทางกลับบ้านไม่ถูกแล้วครับ จำทางกลับบ้านไม่ถูกบอกทางไม่ถูกครับบ้านไป เฮ้ย เรือจะเกยกันแล้ว อ้าวถึงแม้จะได้ขวดแต่กลับบ้าน เฮ้ยเออ
เรือชนกัน
เออ อ้าว
ไปทางโน้น
โอ้ยตายแล้วครับอ่า ลูกบอกทำไมมึงบอกยากบอกเย็นจังวะไอ้สำราญเอ้ยบอกซ้ายก็ไม่ไปซ้ายขวาก็ไม่ไปขวา เอาเอาตรงตรง
เอาเลยเอาเอาเอา
ตรง เออ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเห็นรางวัลอยู่กับมือเอาแล้วเออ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 
พี่หลานจะยืนทำไม
เออ โอ้ยโอ้ยจะได้อยู่แล้วโอ้ยจะได้อยู่แล้ว เงินรางวัลจะถึงมืออยู่แล้วครับโอ้โห นิดเดียว คนพายไปลุกขึ้นแค่นั้นเอง ใจร้อนนิดเดียว โอ้โหถ้าค่อยๆแล้วให้พี่นุวนอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วเอาละครับนุกับสำราญไม่ได้แต่ลุ้นครับคู่ที่สองคู่ที่สองมาแล้วครับ อ้าวบอกซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยใจเย็นๆครับ อ่า เอาบอกบอกทางอีกนิดนึง เออใจเย็นใจเย็นคนที่อยู่ข้างหน้าหยิบครับ อ่า อ้าวอยู่ข้างหน้าหยิบงานบอกทางด้วย ไม่ช่วยครับไม่ช่วยครับไม่ช่วยครับเอออ้าวอย่าให้ล่มนะครับถ้าล่มตรงนั้นก็ไม่ได้ตังค์อีกเหมือนกันเออได้แล้วนะฮะหยิบเงินได้ถือว่าได้แล้วนะครับอ้าวผู้ชนะการแข่งขันคือปายนครชัยศรีตุกเพชรบุรี โอ้โหรางวัลเมื่อกี้นี่นุบัลลาดกับสำราญเกือบจะได้นะครับ นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับโอ้โห พลาดไปนิดเดียวฮะ
เอาละครับ ขอแนะนำผู้เข้าแข่งขันฝ้ายบางขุนนนท์และขุนตลิ่งชัน ส่วนคู่ต่อไปครับศึกสายเลือดนะครับ โอ้โหหน้าที่ของเพชรหน้าที่เดิมเลยนะครับเนี่ยหน้าที่ที่อยู่บ้านคือมีหน้าที่พูดให้สำรินฟังอย่างเดียวนะครับ เพชรชราและสำริน เอาละครับเดี๋ยวให้สัญญาณแล้วไปพร้อมกันเลยนะครับสามสองหนึ่งไป
ออกจากจุดสตาร์ทไปแล้วครับโอ้โหท่าดีนะครับ ขุนกับฝ้ายท่าทางดีครับแต่ แต่แล้วครับเอาสำรินกับเพชรครับคุยกันไม่รู้เรื่องครับปกติเอา เอาละ เออเอา เอา เออเอา โอ้ยล่มตั้งแต่ยังไม่ไปไหนเลยครับสำรินครับ ท่าดีทีเหลวอีกแล้วครับ เอาละครับไร้คู่แข่งไปหนึ่งฮะเหลือขุนกับ ปลาฝ้ายครับ ขุนกับฝ้ายฮะตอนนี้เรามาลุ้นกันครับไม่มีคู่แข่งก็จริงนะครับแต่ต้องแข่งกับตัวเองครับคือทำยังไงให้ถึงเป้าหมายให้ได้ นะเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนครับอ้าวเข้าฝั่งอีกเรียบร้อย นะครับ
เอา
เออเอา
สำเร็จกับเพชรล่มไปเรียบร้อย
ทะเลาะกันไปเรื่อยนะฮะแต่ว่า ชีวิตคนเรานะครับ เราลงเรือลำเดียวกัน สุดท้ายไม่ว่าจะทะเลาะกันยังไงต้องไปถึงฝั่งนะครับเออเอา เอา
ไปเลยลูกเดินหน้าเดินหน้าพี่ขุนเดินหน้า
เอา เอา เอาละครับ อ่า
ซ้ายขวาซ้ายขวา
อ่ะ อ่ะ เอาละครับโอ้โห เอาละฮะ คู่นี้จะถึงฝั่งไหมครับเงินรางวัลรออยู่ตรงนี้ครับ ทะเลาะกันมันก็จะล่มเหรอครับอ่า
กูอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย อยู่กลางคลองอยู่กลางคลองอะตองโคนตั้งโคนตั้ง
เออ เออ เออฟังการสื่อสารกันนะฮะ เออ
ขวาขวาขวา
เออ ฟังการสื่อสารกันนะครับ
ตรงเลยเหรอ ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
ขุนซ้ายขุนซ้าย
ซ้ายอยู่
เออ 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 เอาละครับพายไม่ล่มได้ถือว่าเก่งมากแล้วครับ
ทำไมกูเจอดินวะ
อ่า เอาละครับใกล้แล้วฮะใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเอา โอ้โหเด็กรุ่นใหม่ครับ
ว้า
ไม่น่าเชื่อครับเด็กรุ่นใหม่ฮะมองข้ามไม่ได้นะครับ
อยู่ไหนอะ เข้าฝั่งแล้ว
แอดหน้าเลยลูก
หมุนไปหมุนมานี่ได้เงินรางวัลครับ
โขนพายเรือเป็นไหมเนี่ย
ส่วนเด็กรุ่นเก่าสำลินกับเพชรลาครับ
เดี๋ยวโขนพายเรือไม่เป็น
ไป พายเรือไม่เป็นด้วยโอ้โหแล้วมาได้ยังไงอ้าวสัมภาษณ์หน่อยพายเรือไม่เป็นแล้วมาได้ยังไงทำไมไม่ล่มลูก
มัวเอา
มั่วเอา
ฮะ อ่าทำไมทำไมพายได้ครับทำไมพายได้ฟังทำไม
ฟังพี่ฝ้าย
ฟังพี่ฝ้ายแล้วพี่ฝ้ายพูดรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องอ้าวโอ้โหแล้วบอกยากไหมฮะบอกยากไหมหลานบอกยากไหม
ก็ยากอยู่ แบ่งคนละครึ่งเลย
เออ
คนละครึ่ง
เอออุ้ยคนละครึ่งทะเลาะกันเรื่องรางวัลฮะเออกลัวไม่ลงตัวคนละครึ่ง
ให้มันยางเหมือนกันนะครับอยู่ข้างล่างนี่มัน
เออทำไมมันไปได้แป๊บเดียวทำไมล่มล่ะฮะ
เหมือนเหมือนเราจะทำไงให้เอี้ยวให้ไม่ได้แต่นี่ไปเอี้ยวตัวไง
มันแสดงว่าพี่สำลินไม่ฟังคนบอกครับ ฮะแคชลามานี่หน่อยทำไมทำไมยังไงฮะทำไมมันล่มเร็วจังนะไปยังไงฮะ
โอ้โห เดิมทีก็สื่อสารกันยากอยู่แล้ว ปิดตากันเนี้ยบอกซ้ายจำลิ้นชนอย่างเดียวชนชน
นี่ไงครับ
งั้นอย่างเดียว
นี่ไงครับไม่ฟังคนบอกเห็นไหมฮะ
ขนาดครับขนาดไม่ต้องพูกตานี่ยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
น่าเห็นไหมครับนี่มันเป็นปรัชญาชีวิตเลยนะแข่งเรือท้ายบอดหัวใบเนี่ยนะครับไอ้หัวใบท้ายบอดเนี่ยนะฮะ
ต้องบอกว่าคู่ต่อไปเนี่ยสมศักดิ์ศรีแล้วก็เรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะกันมากไม่น่าเชื่อว่าเขาจะโคจรมาเจอกันนะคะเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้น
เอาเอาชูชีพให้
ใส่เสื้อไม่ได้ผอมเกิน
นักกีฬาใส่เสื้อไม่ได้เหรอคะ
อ๋อไอ้ที่เขาไม่
นักกีฬาคะ
นักกีฬาครับ
ใส่เสื้อชูชีพไม่ใช่อะไรหรอกครับ
ใส่เสื้อไม่ได้ค่ะผอม
ติดตรง
เป็นคน
เกินค่ะ
ไหนคะ
คาดไม่ถึงฮะเข็มขัดมันคาดไม่ถึง
มันติดตรงนมกับพุง
เล็กห้อยกระเจ้าโสภีประทาย น้ำหนักรวมกันประมาณห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ ชั่งเมื่อเช้าห้าร้อยกิโล
สู้ไหมคะคู่แข่งน่ากลัวนะ
ครับ สู้ๆครับคู่ต่อไปครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้ารวมกันแล้วประมาณสองกิโลกับสามขีดนะฮะ เอ้า โอ้ยยังไม่ไปไหนเลย
โอ้ย โอ้เป็น ครับ เอ่ออันนี้แม่ ต่อให้ไม่ต้องปิดตาไม่ได้ครับต้องไปตามกติกาฮะ เราก็เอาเปรียบเด็กก็อายุสองกิโลสามขีดแล้วยังจะไม่ปิดตาอีกนะฮะลีโอกับตีบ้านลาดนะฮะ พร้อมไหม สามสองหนึ่งไป เอาละครับออก ออกแล้วครับ อ่า อ่าโซทีกับลิกครับเล็กครับโอ้โหไปได้ฉิวเลยนะฮะเรียบร้อย โอ้ โอ้ย ช่วยดูเล็กด้วย ช่วยดูเล็กด้วยนะครับ โอ้ยอ่ะมาลุ้นคู่จิ๋วครับ ลีโอกับตีครับ อ่าโอ้ส่วนพี่อาร์ม
ไว้น้อยลูกผมลูกผมเออโอ้โหเอาใจช่วยเต็มที่ครับ แต่ตีก็จำจำเอาเอาแล้วกลับมาอีกแล้ว โอ้ ครับ เอ้ย อ่าเอาต้องบอกให้รู้เรื่องครับคนพายก็พาย
ไปตามที่คนบอกกันแล้วครับ อ่าบอกให้รู้เรื่องนะฮะเงินรางวัลรออยู่ครับ ส่วนเล็กกับโสพีเรียบร้อยครับ ยอมสารภาพ ยอมสารภาพ อ่า เอออ้าว อ้าว
เอาละครับได้แล้วได้แล้ว
ชูด้วยชูด้วย
ภาพแรงเลย เออเรียบร้อยครับ
ง่ายไหมตีง่ายไหม ง่ายเลยลูก
ง่ายตีบอกง่ายลีโอบอกไม่ง่ายเลยลุ้นแทบเหนื่อย อ่า อ่าเรียบร้อยเอาละครับ
อ่าแนะนำนักกีฬา ลำแรกครับสีฟ้าครับ ลีโอและตีบัลลาดปรบมือ ลำที่สองครับ ฝ้าย บางขุนนนท์และขุนตลิ่งชัน ลำที่สามครับไปนครชัยศรีตุ๊กเพชรบุรี ให้สัญญาณครับสามสองหนึ่งไป
เอาละครับ เอาละครับ ไม่มีการช่วยเหลือนะฮะคณะกรรมการคอยช่วยอย่างเดียวคือตอนตกน้ำนะครับ อ่า อ่าให้คุยกันเองครับไม่ต้องครับพี่สำราญครับไม่ต้องครับ อ่าอ่าไม่ต้องครับเอาละครับ อ่า อ่าคณะกรรมการคอยดูเรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวนะครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปเป้าหมายครับคือเอาขวดมาให้ได้ก่อนอันดับแรกนะครับโอ้โหตุ๊ก ตุ๊กกับไปครับไปได้ดีครับแต่ว่าที่สุดแล้วเข้าฝั่งจนได้นะครับอ่าอันนี้ครับอ่า ช่วยผลักออกให้ได้นะครับผลักออกให้นิดนึงอ่าแล้วก็ไปต่อครับ เออ อ่าโอ้โหวุ่นวายหน่อยนะครับเพราะว่าผู้แข่งขันกันมีอยู่สามคู่ด้วยกัน นะครับและแล้วคู่จิ๋วครับ ตีบ้านลาดนะฮะกับเจ้าลีโอครับไปหยิบขวดได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ หยิบขวดได้แล้วฮะโอ้โห เออ เอาค่อยๆคุยกันไปครับ บางทีช้าแต่ชัวร์นะฮะดีกว่าเร็วแต่ไปล่มกลางทางนะครับ ไปเร็วๆแต่ไปล่มกลางทางไม่ชนะนะครับ เออแล้วก็ดีกว่ามาล่มที่เส้นชัยอันนี้น่าเสียดายครับนุบ้านลาดกล่าวไว้ฮะ เออครับคนมีประสบการณ์นะฮะ อ่า และแล้วสอง โอ้โห ไม่ช่วยนะครับไม่ช่วยนะครับ อ่า เอาละครับเอาละครับโอ้โหขณะที่ ไฟกับขุนวนเวียนวนเวียนตุ๊กกับไปได้ขวดหรือยังครับเนี่ยยังไม่ได้แต่ได้ย้อนกลับมาแล้วเหรอครับ อ๋อได้แล้วเหรอครับโอ้โหได้แล้วเอาสิครับ เอาละฮะ เอาละครับเอาละฮะ เอาละครับเอาละครับตุ๊กเพชรบุรีตุ๊กเพชรบุรีเออ เออโอ้โห ที่สุดแล้ว
ภาพสวยมาก
โอ้โหตีกับโอ้โห ตีกับลีโอครับคว้าเงินรางวัล
สุดยอดเลยลูก เก่งมากเลยลูกเก่งมาก เก่งมาก
ไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่งพัน บาทเอาสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงเป็นไง
น้องตีเป็นไงลูก ฮะ
โอ้โห
ดีใจไหม
ปรากฏว่าโอ้โหรางวัลสูงสุดวันนี้นะครับ เป็นลูกบ้านลาดครับทั้งตีแล้วก็ลีโอนะฮะคว้าเงินรางวัลไป หนึ่งพัน บาทครับ
นี่ดีใจด้วยปรบมือให้หน่อยค่ะ
การแข่งขันเรือมหาสนุกนะฮะก็
ก็จบลงแล้วนะคะ ก็สนุกสนานกันมากเลยนะคะ
ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเลยนะครับขอบคุณกองเชียร์นะฮะ
โอเค
ขอบคุณคณะกรรมการนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รป่ภจากร่วมกตัญญูแล้วก็ปอเต็กตึงนะครับ
เจอกันใหม ปีหน้า <laughs> มีด้วยเหรอ
ที่มาช่วยเหลือ นะฮะคอยเก็บกู้ครับผม
งานหนักสุด หนักสุดคือรปภนะคะ
รปภครับคอยเก็บกู้ครับคอยเนี่ยฮะเอาน้ำออกเรือ <laughs>